ขออนุญาตเป็นแถลงการรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เรียนผู้บัญชาการทหารเรือ พวกเราคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ขอส่งมอบแรงใจ เพื่อเป็นกำลังใจความเป็นไทยให้แก่ ทหารเรือและทหารทั้งสามเหล่าทัพ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ร่วมกันปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยชีวิต ชาติไทยอยู่ในภาวะป้องกันประเทศจากการรุกรานอธิปไตยจากกัมพูชา ด้วยการเปิดฉากยั่วยุเพื่อสร้างแรงกดดันให้กับทหารไทยนำมาสู่การละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของกัมพูชาที่ลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจนทำให้ทหารไทยขาขาดไปสองนายก่อนหน้านี้ เหตุปะทะกันด้วยอาวุธนานาชนิดนั้นเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งของสถานการณ์โดยรวมของประเทศเหตุแท้จริงแล้ว คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยเห็นว่าเกิดจากชนวนแห่งผลประโยชน์ทับซ้อนของกลุ่มคนเพียงไม่กี่คนและความอ่อนแอทางการเมืองทางการทูตของรัฐบาลไทย เห็นได้จากหลักฐานกรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา อันเป็นคลิปเสียงที่กลายเป็นใบเสร็จสำคัญของเหตุการณ์ปะทะกันของทหารสองฝ่ายนำมาสู่ความสูญเสียของประชาชน และพลเรือนในที่สุด เราจะร่วมกับกองทัพเรือ กองทัพไทย ประชาชนประณามรัฐบาลกัมพูชาและทหารกัมพูชาที่ยิงระเบิดมาสู่เป้าหมายพลเรือน โรงพยาบาลและประชาชนชาวไทย อันไม่ใช่เป้าหมายทางการทหาร การกระทำเช่นนั้นถือเป็นอาชญากรสงครามระหว่างประเทศ คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยขอส่งแรงใจแรงสนับสนุนสู่ทหารและตำรวจแนวหน้า ทั้งสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเครื่องใช้ต่างๆเพื่อสนับสนุนกองทัพไทย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ต้องต้องวางกำลังรักษาอธิปไตยในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอันเป็นองค์ประกอบสำคัญของประเทศไทยอยู่ณขณะนี้ ภัยของประเทศมีหลายรูปแบบคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยมีเจตนาแน่วแน่ที่จะร่วมกับทุกหมู่เหล่าข้าราชการทุกองค์กรทหารทุกเหล่าทัพในการสร้างประเทศอันเข้มแข็งการเมืองใสสะอาดปราศจากการคอร์รัปชันซึ่งเป็นพื้นฐานในการป้องกันการรุกรานจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดี ท้ายที่สุดเราขอส่งแรงใจไปยังพี่น้องทหารเรือเพื่อร่วมกัน ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศจากหัวใจแนวหลังสู่แนวหน้าร่วมใจปกป้องภัยนำประเทศไทยสู้ภัยร่วมกันขอแสดงความนับถือคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย